เรียนท่านผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวนุสรณ์สอนใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านฉาง วันนี้นะคะ ขอซักซ้อมทำความเข้าใจกับผู้ปกครองทุกท่าน ก่อนที่จะมีการเปิดเรียนแบบพื้นที่ หรือเราเรียกว่า On-site สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ ด้วยจากสถานการณ์ที่ผ่านมาทุกท่านก็จะทราบอยู่แล้วว่า ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ก็คือโอมิครอนเนี่ยระบาดไปทุกหัวระแหง ซึ่งเป็นความตระหนักดีของทางโรงเรียนวัดบ้านฉางของเรานะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะ เราก็ได้มีการประชุมคณะคุณครูและบุคลากรการศึกษาและในช่วงบ่ายนะคะ ก็มีการประชุมคณะกรรมการฐานศึกษา เราสรุปข้อคิดเห็นนะคะ ที่จะต้องทำความชี้แจงกับผู้ปกครองเป็นประเด็นต่างๆ ดังนี้นะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ ในเรื่องของการรับส่งนักเรียนนะคะ ในการที่ท่านมาถึงโรงเรียนในตอนเช้านะคะ ซึ่งโรงเรียนจะทำการเปิดเรียนเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ในภาคเช้าที่ท่านมาส่งลูกนะคะ ท่านจะพบว่า หนึ่ง ที่อาคารอเนกประสงค์หรือโดมจะมีเก้าอี้สำหรับจุดพักคอยนักเรียน เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะคะ คุณครูประจำชั้นจะได้แจ้งไปถึงผู้ปกครองแล้วนะคะว่านักเรียนอยู่ป หก ทับหนึ่ง กลุ่ม A หรือกลุ่ม B นะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดที่นั่งให้กับนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนที่อยู่ทับหนึ่งนะคะ ถึงชั้นทับห้านะคะ ก็จะอยู่ในอาคารโดมอเนกประสงค์ ส่วนนักเรียนที่เป็นห้องที่หกและห้องที่เจ็ดก็จะอยู่ที่หน้าเวทีอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนวัดบ้านฉาง ซึ่งเป็นที่ทำกิจกรรมของนักเรียน เพราะฉะนั้นพื้นที่ของโรงเรียนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วน เพื่อไม่ให้มีการรวมตัวของนักเรียนหนาแน่น ซึ่งในวันนั้นนะคะ เมื่อผู้ปกครองมาส่งนักเรียนแล้วนะคะ เรายังไม่อนุญาตให้นักเรียนขึ้นไปบนชั้นเรียน แต่ให้นักเรียนนะคะไปนั่งที่จุดที่เป็นเก้าอี้นั่งสำหรับนักเรียนที่ประจำชื่อ เพราะในวันที่ ยี่สิบหก เราจะมีการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็บุคลากรการศึกษาของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ในการตรวจในวันนั้น เราก็จะได้รับความร่วมมือนะคะ จากรพสต จากโรงพยาบาลบ้านฉาง แล้วก็หน่วยงานของชุมชน ก็คือทางประธานสภา แล้วก็อสมที่จะเข้ามาร่วมช่วยกันในการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียน ในวันที่มีการตรวจนักเรียนนะคะ เมื่อเราคัดกรองนักเรียน เมื่อนักเรียนปกติ เราก็จะส่งนักเรียนขึ้นไปเรียนตามห้องเรียนต่างๆ ในห้องเรียนเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สิบสี่ ห้องเรียนนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเรามีนักเรียนทับหนึ่งถึงทับเจ็ด แต่วันนี้เพื่อให้ทำการตามกระทรวงสาธารณสุข ก็คิดว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เด็กปลอดภัยที่สุด เราจึงแบ่งนักเรียนเป็นห้องละ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ คนเศษนะคะ แล้วให้มีคุณครูที่จะสอนดูแลครบชั้น และนอกจากนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนอีกยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารกลางวัน ขอความกรุณาผู้ปกครองว่า อาหารมื้อกลางวันเนี่ยโรงเรียนจะทำให้นักเรียนในลักษณะเป็นกล่องพร้อมผลไม้หรือขนม ซึ่งในส่วนตรงนี้ เราจะไม่รับอาหารที่ผู้ปกครองมาส่งในระหว่างทาง นั่นแปลว่าถ้าผู้ปกครองจะเตรียมอาหารให้กับนักเรียน ผู้ปกครองก็ควรเตรียมมาตั้งแต่ตอนเช้า ในส่วนที่เป็นน้ำดื่มหรือเป็นขนมนะคะ ส่วนในช่วงที่เรียนหนังสือ เขาก็จะมีคุณครู สอนตามปกติ และในช่วงพักกลางวัน นักเรียนทุกคนจะไม่ได้ไปพักรับประทานอาหารที่โรงรับประทานอาหาร แต่เราจะเป็นห้องเรียนที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับห้องรับประทานอาหารที่เป็นห้องละ ยี่สิบ ที่นั่งเช่นเดียวกัน นั่นแสดงว่าตอนนี้โรงเรียนนะคะกำลังดูแลในเรื่องของการเว้นระยะห่างตามมาตรการ หกหกเจ็ด นะคะ ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว แต่ส่วนที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียนคณะคุณครูมีความห่วงใยก็คือ เราไม่ต้องการให้มีการเกิดคลัสเตอร์หรือการแพร่ระบาดในโรงเรียนของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะดิฉันให้ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองว่า ให้ผู้ปกครองช่วยคัดกรองนักเรียนมาก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ โดยท่านสังเกต ในจุดที่สังเกตก็จะให้ข้อคิดเห็นดังนี้นะคะ ถ้าลูกรู้สึกมีอาการไข้ตัวร้อนสูง นะคะ โดยที่ท่านไม่มีเครื่องมือตรวจวัด แล้วก็จะมีอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก มีลักษณะอาการที่เป็นเหมือนเป็นไข้หวัด ในตรงนั้นก็ถือว่าเด็กเป็นสุ่มเสี่ยง ก็ขอความกรุณาผู้ปกครองว่าอย่านำนักเรียนมานะคะ ส่วนในตอนเย็นที่กลับบ้านนะคะ เราจะแบ่งนักเรียน นะคะ ออกเป็นตามที่เราได้มีการประชุมกันก็คือว่าเราจะมีการปล่อยนักเรียนตั้งแต่สามโมงเย็นก็คือสามโมง จะเป็นห้องที่หนึ่ง แล้วก็เว้นระยะทีละสิบนาทีจนกระทั่งถึงสี่โมงครึ่ง นั่นแปลว่าเด็กทุกคนจะมีสัญญาณ การปล่อยนักเรียนนะคะ ก็คือช่วงละสิบนาที เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะคะ คุณครูประจำชั้นจะเป็นผู้ประสานกับทางผู้ปกครองนะคะ ว่า ท่านจะมารับลูกของท่านได้อย่างไร ทีนี้ท่านก็เกิดความกังวลว่าเมื่อท่านมาแล้วท่านมารถยนต์ส่วนตัว ท่านมารถจักรยานยนต์ส่วนตัว ท่านจะทำอย่างไร ในจุดตรงนี้นะคะ ตอนเย็น เริ่มตั้งแต่สามโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ นักเรียนที่เป็นห้องหนึ่งและห้องสองจะถูกลำเลียงมาก่อน นะคะ นั่นแสดงว่าผู้ปกครองที่เป็นนักเรียนห้องหนึ่งห้องสองนะคะ จะต้องมารับนักเรียนตอนสามโมงเย็น พอสามโมงสิบนาทีก็จะเป็นห้องที่สามห้องที่สี่ เราจะเรียงไล่ไปทีละสิบนาทีสิบนาที เพราะฉะนั้นวันแรกท่านอาจจะมีความสับสนเล็กน้อย แต่วันที่สองวันที่สามผอ.คิดว่าเราร่วมด้วยช่วยกันมันจะดีขึ้น จุดที่ท่านจะมารับนักเรียนก็คือเป็นจุดที่นักเรียนตรวจ เอ ที เค ตอนเช้า ย้ำเหมือนเดิมนะคะ จุดตรวจ เอ ที เค ของเราแบ่งเป็นสองจุด ก็คืออาคารอเนกประสงค์ซึ่งเป็นสนามฟุตซอลของ อาวัดนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้มีพระเดชพระคุณเจ้านะคะ ได้มาร่วมประชุมกับทางคณะกรรมการฐานสาของเรา ท่านก็อนุเคราะห์สถานที่ว่าสามารถใช้พื้นที่ตรงนั้นได้ นะคะ ซึ่งมีนักเรียนอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณ สองร้อย คนเศษ ส่วนอีก หนึ่งร้อย คนเศษนะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าอาคารที่เป็นเวทีของเรานะคะ เพราะนั้น ที่ดีที่สุดวันนี้เราทำความเข้าใจกับคุณครูว่าคุณครูต้องทำงานหนัก คุณครูต้องเสียสละ คุณครูต้องยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก เพราะฉะนั้น วันนี้ที่เราจะเปิดเรียนได้ เรามีการเตรียมการ ไม่ว่าจะเรื่องของการส่งเอกสารไปขอการเปิดเรียน และเราก็ได้รับอนุมัติการเปิดเรียนมาเรียบร้อยแล้ว แต่ความพร้อมเราดูจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อในอำเภอบ้านฉางของเรา ซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าอำเภอบ้านฉางของเราเนี่ยยังพบผู้ติดเชื้ออยู่ จึงอยากจะวิงวอน ขอความเมตตาจากผู้ปกครองว่า วันนี้นะคะเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน แบบสอบถามที่ทางคุณครูได้ส่งไปถึงผู้ปกครอง ขอให้ผู้ปกครองเนี่ยร่วมตอบคำถามกลับมาด้วย เพราะวันนี้เราได้ถามถึงนักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงไหม เป็นโรคที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า ได้รับวัคซีนแล้วหรือไม่ นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็อยากประชาสัมพันธ์ผู้ปกครองว่าถ้านักเรียนครบ สิบสอง ปีเต็ม ก็ขอความกรุณาท่านให้ประสานไปยังรพสตหรือโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านนะคะ เพื่อที่จะนำนักเรียนเข้าไปฉีดวัคซีน หรือถ้าท่านติดปัญหานะคะ ท่านแจ้งมาทางครูประจำชั้น ครูประจำชั้นก็จะประสานให้อีกในลำดับหนึ่ง เพราะว่าในส่วนตัวของตัวเองนะคะ ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้านักเรียนได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย คิดว่าเมื่อนักเรียนเนี่ยมีภาวะการติด มันก็จะไม่ได้ลงปอด แต่ปัญหาหนึ่งท่านต้องไม่ คิดว่า เราเนี่ยจะต้องมีการระมัดระวังแค่น้อย วันนี้ต้องบอกว่าเราต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะ เพราะนั้นต้องบอกกับผู้ปกครองว่าทำไมโรงเรียนจะต้องมีกฎระเบียบดังนี้ เหตุที่เรามีกฎระเบียบดังนี้นะคะว่าเราไม่รับอาหารระหว่างทาง เราไม่ให้ผู้ปกครองมา ชุมนุมกันมาก เราไม่ให้ผู้ปกครองมาในเวลาแออัดยัดเยียด ก็เพราะว่าเราเป็นห่วง ตัวผู้ปกครองเองนะคะ แล้วก็เป็นห่วงนักเรียนทุกคน รวมทั้งสวัสดิภาพของคุณครูนะคะ ท่านต้องเข้าใจว่าวันนี้ เชื้อโรคมันลอยอยู่ในอากาศ เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เราก็ไม่ทราบว่าใครมีเชื้อหรือใครไม่มีเชื้อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้ปกครองควรเตรียมมาให้กับเด็กนะคะ หนึ่งก็คือหน้ากากอนามัย สอง ถ้าเป็นไปได้ ถ้า ท่านจะเตรียมเจลแอลกอฮอล์ ซึ่งจริงๆแล้วในห้องเรียนเนี่ยเรามีอยู่นะคะ สาม สิ่งที่ท่านจะเตรียมมาได้ก็คืออาจจะเป็นกระดาษทิชชู่เปียกสำหรับให้เด็กเช็ดโต๊ะทำความสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันที่นักเรียนเนี่ยเรียนเลิกเรียนแล้ว คุณครูประจำชั้นหรือคุณครูประจำวิชานะคะ ก็จะพานักเรียนเนี่ยทำความสะอาดในพื้นผิวที่เขาสัมผัส ส่วนการใช้ห้องน้ำทางโรงเรียนเราก็ได้มีมาตรการการแยกห้องน้ำไว้ให้อย่างชัดเจน เพื่อที่จะระบุได้ว่าถ้ามีเด็ก คนนี้ที่เป็นเราจะมีภาวะในการดูแลแก้ไขนักเรียนคนอื่นๆอย่างไร แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราระมัดระวังก็คือเรื่องของการบูลลี่ ก็คือการเรื่องของจิตใจ ฉะนั้นกรณีที่เราตรวจ เอ ที เค ขอสร้างความเข้าใจว่าในวันที่ ยี่สิบหก เราจะตรวจนักเรียนทั้งหมดทุกคนที่มีความประสงค์ที่ผู้ปกครองให้มาเรียนนะคะ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในสัปดาห์ต่อไปซึ่งเป็นวันจันทร์ เราก็ได้มีการหารือกันกับคณะกรรมการหันษาแล้วก็คณะคุณครูว่าเราจะใช้ชุดตรวจที่เป็นแยงจมูก ส่วนในวันพฤหัสในสัปดาห์เดียวกันที่เราจะมีการตรวจโดยการสุ่มนะคะ ในนักเรียนในแต่ละห้อง เราก็จะใช้เป็นชนิดน้ำลาย นั่นแสดงว่าในการตรวจเนี่ยมันสามารถคัดกรองได้ในระดับหนึ่ง แต่เราจะคัดกรองที่ดีที่สุดก็คือต้องการคัดกรองมาจากที่บ้าน เพราะนั้นอยากให้ผู้ปกครองเนี่ยสังเกตอาการของนักเรียนในลำดับเริ่มต้น ถ้าอาการของนักเรียนไม่ดี ดิฉันใคร่วิงวอนของผู้ปกครองว่า ท่านช่วยส่วนรวมนะคะ ท่านเก็บลูกท่านไว้ที่บ้านก่อน แต่ลูกท่านไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เรียนนะคะ เขาก็จะมีการได้รับการประสานจากคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูประจำวิชาต่อไป ทีนี้ส่วนในเรื่องของอาหารกลางวันนะคะ ตามที่ได้แจ้งกับทุกท่าน ผู้ปกครองอาจจะมีลูกที่อยู่ในสายชั้นที่ยังไม่ได้เปิดเรียน กรณีที่สายชั้นที่ไม่ได้เปิดเรียนนะคะ เราก็จะจ่ายเป็นรายหัวให้ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคนต่อวัน แต่กรณีที่นักเรียนมาโรงเรียนแบบนี้นะคะ ทางโรงเรียนก็จะทำอาหารให้นักเรียนรับประทานในราคา ยี่สิบเอ็ด บาท แต่ก็ถือว่าต้องมีคุณภาพ เพราะว่าเราจะต้องมีการควบคุมให้นะคะ เรื่องของ กินให้อิ่ม แล้วก็มีความปลอดภัยถูกสุขลักษณะ ในส่วนตรงนี้ทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าท่านมีความประสงค์ว่าให้ลูกมาเรียนแล้ว ท่านก็จะไม่ได้รับเงิน ยี่สิบเอ็ด บาทต่อวัน แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนไปสักระยะหนึ่งนะคะ กรณีว่าท่านเรียนไปสามวัน แล้วท่านหยุดไปหนึ่งวัน แล้วท่านมาเรียนอีกสองวัน ในส่วนที่วันที่ท่านหยุด ต้องขอความร่วมมือกับท่าน เพราะวันนี้เราก็ประชุมคณะกรรมการก็มีมติว่าในส่วนตรงนั้นน่ะท่านจะไม่สามารถเรียกค่าอาหารกลางวันกับเราได้ เพราะเนื่องจากว่าทางเรียนเนี่ยได้มีการเตรียมซื้อของสดไปแล้ว แล้วเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าวันนั้นลูกของท่านจะไม่มานะคะ ก็เลยแจ้งความประสงค์ว่าให้ท่านเข้าใจทางโรงเรียนด้วยนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จะต้องดูแลรับผิดชอบในเรื่องของความปลอดภัย การจัดการเรียน การพัฒนาคุณภาพของเด็กบุตรหลานของท่าน แต่ก็อยากขอความร่วมมือกับทุกท่านว่าวันนี้ทางโรงเรียนได้ส่งสารโดยผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยสร้างความเข้าใจให้กับท่านนะคะว่าหากท่านมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านคิดว่ายังไม่เข้าใจท่านก็สามารถโทรประสานที่เบอร์ผู้อำนวยการโรงเรียนได้นะคะ ก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แต่ถ้าหากว่าท่านจะให้มีความฉับไวในเรื่องของใกล้ตัวนักเรียนที่สุดนะคะ ก็คือคุณครูประจำชั้น เพราะฉะนั้นท่านต้องมีเบอร์คุณครูประจำชั้น แล้วก็เมมเบอร์คุณครูประจำชั้นไว้ในโทรศัพท์นะคะ เพื่อจะได้สอบถามว่าวันนี้บุตรหลานของท่านเป็นอย่างไรบ้าง แต่เรามั่นใจว่าการที่นักเรียนมาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย แล้วนักเรียนได้รับการตรวจคัดกรองจาก เอ ที เค แล้วเนี่ย คิดว่าปัญหามันจะลดน้อยลงนะคะ วันนี้ที่เรามีการประชุมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ที่เป็นพระเจ้าอาวาส คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน คณะคุณครูเรา เราก็มีการตรวจคัดกรอง เอ ที เค นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ วันจันทร์เนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นของนักเรียนเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคณะบุคลากรก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นในการสุ่มตรวจ เราก็จะไม่ได้แจ้งให้นักเรียนรู้ก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสังเกตว่าบุตรหลานท่านมีอาการท่านก็ไม่ต้องส่งมานะคะ ในกรณีวันนี้นะคะ ทางโรงเรียนนะคะ ได้ส่งแบบสอบถามไปถึงผู้ปกครอง ให้สำรวจในเรื่องของภาวะโรคที่เป็นความเสี่ยง ว่าเป็นนักเรียนอ้วนไหม เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคหัวใจ หรือเป็นโรคความดันที่มีต่อความเสี่ยง ในส่วนตรงนี้นะคะ มติในที่ประชุมคณะกรรมการฐานศึกษาก็แจ้งว่าในกรณีที่เป็นความเสี่ยงเนี่ย ขอให้ท่านช่วยโรงเรียน โดยความเป็นส่วนร่วมว่าขอให้นักเรียนเรียนออนไลน์นะคะ หรือเรียน on hand ก็จะดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าท่านติดขัดอย่างไรนะคะ ท่านก็ปรึกษากับคุณครูประจำชั้นหรือดิฉันได้ตลอดเวลานะคะ ในการรับส่งนักเรียนที่จะกลับบ้านนะคะสำหรับนักเรียนที่เดินกลับบ้านท่านก็ไม่ต้องกังวลนะคะในส่วนตรงนี้เราจะมีคุณครูที่ดูแลนักเรียน ที่ปล่อยนักเรียนเดินทางกลับบ้านนะคะแต่ท่านต้องระมัดระวังในการที่จะให้ใครมารับลูกหลานของท่านกลับบ้านนะคะท่านจะต้องทำความตกลงกับคุณครูประจำชั้นเพราะคุณครูประจำชั้นเนี่ยจะรู้จักผู้ปกครอง ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แต่ถ้าเป็น น้าเป็นตาเป็นยายเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักเพราะฉะนั้นท่านจะให้ใครมารับลูกของท่านเพื่อความปลอดภัยเราไม่ได้กังวลในเรื่องของโรคอย่างเดียวนะคะแต่เราก็กังวลในการที่ มีคนมารับเด็กกลับบ้านว่าจะปลอดภัยไหมตรงนี้ท่านก็จะต้องชี้แจงคุณครูประจำชั้นเป็นรายวันรายวันไปด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะฉันคิดว่าก็จะไม่น่ากังวลใจมากถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะผอ.อยากให้ทุกคน ถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นขอให้ทุกคนนะคะมีสติ และเราจะอดทนแล้วเราจะฝ่าฟันและเราจะสู้ไปด้วยกันได้ขอให้ท่านแค่รู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นหน่วยงานที่จะมาทำให้เด็กเกิดภาวะเสี่ยงแต่เราเป็นหน่วยงานที่จะทำให้เด็กได้พัฒนาการศึกษาพัฒนาเด็กให้สมวัยให้เป็นคนเก่งคนดีและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ท้ายนี้นะคะก็อำนวยอวยพรให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็ปราศจากโรคภัยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะขอความร่วมมืออย่างยิ่ง จริงๆนะคะถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ยังไม่เข้าใจนะคะเพราะวันนี้เราพูดคุยถึงประเด็นการตรวจ เอ ที เค ไปแล้วนะคะ การที่นักเรียนจะมาการรับส่งนะคะการรับส่งเนี่ยคุณครูก็มีการวางแผนในการที่จะให้เด็กนั่งเป็นเก้าอี้แต่มันมีปัญหาอยู่อีกประเด็นหนึ่งนิดนึงนะคะกรณีที่ผู้ปกครองที่จะมารับนักเรียนเกินจากเวลาที่กำหนดที่ตามที่คุณครูตกลงอันนี้เราก็จะไม่ปล่อยให้นักเรียนเพ่นพ่านก็จะมีจุดก็คือเป็นเก้าอี้ของนักเรียนนักเรียนสามารถนั่งทำการบ้านตรงนั้นได้แต่ท้ายที่สุดเราอยากวิงวอนท่านว่าให้มารับนักเรียนกลับบ้านไวๆนะคะวันนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านที่ตั้งใจฟังเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะเราต้องไม่ปกปิดข้อมูลนะคะกรณีที่มีนักเรียน เป็นโรคหรือนักเรียนอยู่กลุ่มเสี่ยงนะคะเราต้องทำตาม กรมควบคุมโรคติดต่อนะคะก็คือการกักตัวหรือพักตัวนักเรียนที่บ้านนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ